สวัสดีครับเรื่องวันนี้เราจะมาช่วยคุณเดชเวลกันนะคะเอ้ยไม่ใช่เวลสิ ทำ quest หรือว่าโชว์ไข่เหยิน เงียบดิ รอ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  เน็ตนี่มันกินเต่าเป็นอาหารเช้าหรือเปล่าเนี่ย ขันปูแกสิ ปูแกนะสิ ปูแกนะสิ ปูแกนะสิไอ้เหยินเงียบไป เงียบไปกำลังออกรายการ ฟู ฟู ไอ้เฮ้ยทำไมแหลกโคตรโอ้โห ไม่กระเตื้องเลย โอ้ยเซ็งเซ็ง โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ไอ้เลว เฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อัดแฟบอัดแฟบ ได้เวลาลุยนะครับกด ESC เพื่อความรวดเร็ว คาร์พาวสแตนบายไปละ ถามอยู่นั่นแหละวะ ยิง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  มันแหลก ที่ถังสายกระดาษอยู่ข้างบนดิเปรี้ยวเปรี้ยว พี่ถังช่วยด้วยฟันเนวมีเยอะแยะอ้าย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  เจ็บเจ็บ อ้ายอ้ายอ้ายจะบึ้มแล้วจะบึ้มแล้ว อ้าบึ้มแล้ว เร็วมากมาช่วยกันเลย เฮ้ยเซ็งไอ้พวกนี้จริง เร็ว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 เลื่อนจะหมดแล้ว ใช้อันตีอีก เร็วมากเร็วมาก จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว ก็นำยิง ไกลเราไป มีกันดั้ม4 ตัว ไอ้โจ้สายค้อนไปบวกสิมายืนส่องอะไรแล้ว สายค้อนไปโซนทำเซตติ้งอะไรแล้ว ไปไอ้เลวนี่ใช้อีกแล้ว ขอเอ้ย แล้ววิ่งถอยหลังได้ไหมเนี่ย แลกแลก นี่ผมไม่ได้เล่นกากนะครับแต่มันแค่แหลกเฉยๆ แหลกจริงๆ โอ้ยโดนหัวอย่างเดียวโดนหัวอย่างเดียว กว่าจะเสร็จ ช่วยกันดิ ใครใช้ขอบมาใช้ไปดิ โอ้ยขนาดนี้ easy นะจะตายอยู่แล้วเนี่ย ต่างคนต่างตายกันอย่างน่าอนาถ เมื่อป่าแม็กมาป่าแม็กก็จะนำความหวังมาให้ บอกแล้วบึ้ม